ตำนานสวนสนุกสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่หนึ่ง รถไฟเหาะแห่งความตาย ในอดีตสวนสนุกแห่งหนึ่งเคยมีรถไฟเหาะที่สูงและเร็วที่สุด จนวันหนึ่งเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงโบกี้ขบวนหนึ่งหลุดออกจากราง ทำให้ผู้โดยสารเสียชีวิตในทันที หลังจากนั้นมีข่าวลือว่าหากขึ้นไปเล่นตอนดึกๆอาจเห็นผู้โดยสารลึกลับที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น หรือได้ยินเสียงกรีดร้องของเหยื่อในวันนั้น แม้ว่าเครื่องเล่นนี้จะถูกปิดไปแล้วแต่ยังมีคนเห็นเงาปริศนาอยู่บนรางรถไฟเหาะเสมอ เรื่องที่สอง บ้านผีสิงที่ไม่ได้มีแค่หุ่น สวนสนุกแห่งหนึ่งมีบ้านผีสิงที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวที่สุด คนส่วนใหญ่ที่เข้ามามักบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันสมจริงอย่างน่าขนลุก แต่เรื่องนี้มีพนักงานเก่าคนหนึ่งเล่าไว้ว่าที่นี่เคยมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เมื่อมีคนจรจัดแอบเข้าไปพักในบ้านผีสิงแต่กลับถูกทิ้งไว้จนเสียชีวิต หลายปีต่อมามีข่าวลือว่าหุ่นผีบางตัวดูสมจริงเกินไป บางครั้งพนักงานทำความสะอาดก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าจางๆ และมีเสียงครางเบาๆดังมาจากมุมมืด เรื่องที่สาม สวนสนุกต้องคำสาป ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งแถบชานเมือง มีสวนสนุกเก่าที่ถูกทิ้งร้างหลังจากเกิดโศกนาฏกรรมเมื่อ สามสิบ ปีก่อน มีเด็กหญิงคนหนึ่งหายตัวไปขณะเล่นเครื่องเล่นม้าหมุนโดยไม่มีใครพบร่างของเธอเลย และไม่นานหลังจากนั้นมีเสียงหัวเราะของเด็กหญิงลอยมาตามสายลมในยามค่ำคืน ผู้คนที่เข้าไปใกล้สวนสนุกมักเห็นเงาของเด็กหญิงในชุดกระโปรงขาวยืนอยู่ข้างเครื่องเล่น บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่าขอให้ช่วยพาเธอกลับบ้าน ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันถึงสวนสนุก การฝันถึงสวนสนุกไม่ว่าจะเป็นการเห็นสวนสนุก หรืออยู่ในสวนสนุกสามารถตีความได้หลายแง่มุมดังนี้ หนึ่ง ฝันว่าไปสวนสนุก หากในฝันคุณรู้สึกสนุกตื่นเต้น หมายถึงชีวิตคุณกำลังจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น อาจเป็นโอกาสใหม่ๆทั้งด้านงานการเงินหรือความรัก สอง ฝันว่าสวนสนุกร้างหรือเครื่องเล่นพัง หมายถึงความรู้สึกผิดหวัง หรืออาจมีเรื่องบางอย่างที่คุณรอคอยแต่กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง สาม ฝันว่าหลงทางในสวนสนุก เป็นสัญญาณว่าคุณอาจรู้สึกสับสนกับชีวิตจริง หรือมีปัญหาที่ยังหาทางออกไม่ได้ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันถึงสวนสนุก เลขนำโชคของคุณได้แก่ สี่ หก แปด เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ